สวัสดีครับทุกๆคนครับ รายงานข่าวจากอเมริกา ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่ชาวอเมริกัน โดยเฉพาะคนไทยที่อยู่ที่นี่นะก็เป็นห่วงมากเกี่ยวกับเรื่อง Covid สิบเก้า เพราะว่ายอดการเสียชีวิตตอนนี้ของอเมริกานี่มากกว่าอิตาลีแล้วนะครับ ประมาณโทษทีนะครับ สองหมื่นสองพัน นะครับ ซึ่งเหตุผลว่าทำไมตอนนี้คนอเมริกาตายเยอะมาก ก็มีหลายประการครับ ประการแรกก็คือรัฐบาลมีการเตรียมตัวที่ช้าไปนะฮะ ถึงว่า โดยเฉพาะประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยก็ช่วงแรกๆก็ไม่ได้ให้ความสนใจหรือความไม่คิดว่าเป็นเรื่องซีเรียส ทั้งๆที่เห็นประเทศจีน แล้วทางยุโรปเนี่ยโดยเฉพาะอิตาลีตายเยอะมากแต่ก็ยังไม่มีการเตรียมตัวล่วงหน้านะฮะ ทั้งๆที่นักวิทยาศาสตร์และแพทย์ ก็เตือนรัฐบาลมาจะต้องมีการเตรียมตัว นี่คือประการแรกครับ การเตรียมตัวที่ไม่ดี ก็หมายถึงเครื่องมือหน้ากาก เครื่องช่วยหายใจ เครื่องเทสมีไม่พอครับ โดยเฉพาะนิวยอร์กซึ่งเป็นศูนย์ซึ่งเป็นเรียกว่า epicenter หรือเป็นที่ที่มีคนติดไวรัสมากที่สุด แล้วก็มีผู้ป่วยมากที่สุด ในเวลาอันรวดเร็วไม่กี่อาทิตย์ ซึ่งทำให้โรงพยาบาลที่นิวยอร์กเนี่ยไม่สามารถดูแลคนไข้ได้ทั่วถึง แล้วก็โดยเฉพาะเครื่องไม้เครื่องมือหน้ากากของพยาบาลและหมอก็มีไม่พอครับ จะต้องต้องใช้หน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า เนี่ยทั้งวันนะครับ แทนที่จะใช้แล้วทิ้ง พยาบาลและหมอก็ได้ออกมาออกสื่อแสดงความไม่พอใจ และก็มีความกลัวกลัวว่าตัวเองจะติด ซึ่งก็มีคนติดนะฮะทำให้เสียชีวิตไปด้วยพยาบาลติด ก็หลายคนเสียชีวิตไปหมอก็ติด ก็มีเสียชีวิตไป มันก็เป็นเรื่องอะไรที่น่ากลัว แล้วก็ถึงว่าพยาบาลและหมอเนี่ยมีหน้าที่ที่จะรักษาคนไข้ บางคนถึงว่าไม่สบายนะฮะ จริงๆไม่สบายเนี่ยเขาจะให้อยู่ที่บ้านนะครับ แต่ก็บางคนเพราะว่า เป็นมีความห่วงใยแล้วก็ ต้องการทำหน้าที่ดีเต็มที่เป็นห่วงนะฮะเพราะว่าคนไข้เยอะมากแล้วก็กลัวคนไข้จะเสียชีวิตก็ กลับมาทำงานในขณะที่ไม่สบายเราทุกคนก็ทำงาน เกินชั่วโมงฮะคือยาว วันหนึ่งยาวมากๆ สิบสองถึงสิบห้า สิบ ถึงหกชั่วโมง สิบกว่าชั่วโมงขึ้นไปซึ่งก็ทำให้เนี่ยเหนื่อย นะครับ พยาบาลตอนนี้เราเห็นใจ พยาบาลและหมอมากโดยเฉพาะที่นิวยอร์ก และก็รัฐอื่นๆนะครับ แต่ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มดีขึ้นนิดหน่อย ในเรื่อง หน้ากาก เครื่องช่วยหายใจก็มีจากเมืองจีนมาช่วยนะฮะ ventilator แล้วก็ทางแคลิฟอร์เนียก็ส่งไปช่วยนะครับ ทางนิวยอร์ก แต่ตอนนี้อเมริกาก็ ผู้เสียชีวิตนี่มากที่สุดในโลกแล้วครับการติดเชื้อนี่ประมาณ ห้าแสนหกหมื่น เกินครึ่งล้านแล้วนะครับน่าเป็นห่วงมาก อันนี้ก็แสดงถึงว่าระบบ ระบบ การรักษาหรือทางแพทย์เนี่ยนะฮะ ซึ่งอาศัย บริษัทเอกชนเนี่ยไม่ทำงาน มันควรจะเป็นระบบที่ รัฐบาลเนี่ย มาดูแลทั้งหมด แต่ ให้ private เนี่ยดูแลคือเอกชนเนี่ยดูแล เพราะนั้นก็จะเขาก็จะเน้นทางด้าน ผลกำไรอย่างเดียวส่วนมากนะฮะ แล้วก็การเตรียมตัวน้อยมากแล้วก็อย่างที่บอก โรงพยาบาลเอกชนก็ไม่ได้มีสต็อกของที่พอนะครับส่วนมากก็ไม่มีของที่พอในเฉพาะนิวยอร์กนะครับ ก็เป็นการชี้แจงถึงว่าปัญหาระบบ การแพทย์การรักษาของโรงพยาบาลของอเมริกันต้อง ใช้ระบบเอกชนบริษัทเอกชนมาดูแลเนี่ยมีปัญหามากครับตอนนี้ครับ อ่า แล้วก็นอกจากเรื่อง สองเรื่องที่ได้กล่าวมานะครับ เรื่องที่สามก็คือเมื่ออาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมารัฐบาลก็ได้ ออกนโยบายที่จะออกที่จะ ให้งบประมาณช่วยเหลือบริษัทและประชาชนโดยจะส่งเงินให้ประชาชนภายในอาทิตย์หน้าเนี่ยแหละครับ นะครับ ครอบครัวหนึ่งอาจจะได้ถึง สองพันห้าร้อย สองพัน ขึ้นไปอะไรทำนองนี้แล้วแต่นะครับ ประชาชนที่มีรายได้ที่ไม่สูงมากก็จะได้คนละพัน พันห้าเหรียญนะครับ ก็ทางด้าน รัฐบาลก็จะเริ่มส่งเช็คภายในอาทิตย์หน้าเนี่ยฮะเริ่มจากเริ่มอาทิตย์หน้าเนี่ยนะครับ ให้มาช่วยก็เป็นการช่วยเหลือชั่วคราว แต่ ที่ประชาชนต้องการก็คือคนตอนนี้คนตกงานเยอะนะครับ เขาก็ต้องการการช่วยเหลือที่เป็นค่อนข้างจะ ต่อเนื่องผมว่าอย่างน้อยเป็นปีนะฮะ เพราะว่าคนตกงาน ผมว่า เป็น สิบยี่สิบ ล้านแล้วตอนนี้นะฮะตัวเลขยังไม่แน่นอนนะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วง ถือว่าเป็นช่วงที่เรียกว่าเศรษฐกิจตกต่ำมากๆนะครับ ตอนนี้น้ำมันก็ถูกมากเลยเพราะว่าคนก็ไม่ได้ขับรถไปไหน ก็จะให้ใช้ให้คนอยู่บ้านเป็น social distancing อยู่นะครับ แต่ทางรัฐบาลทรัมป์นะฮะก็ต้องการจะให้เปิดเศรษฐกิจ แต่ก็แน่นอนครับตอนนี้ก็ก็มีหลายฝ่ายซึ่งไม่เห็นด้วยนะฮะว่าถ้าเผื่อเปิดเศรษฐกิจเปิดให้คนก็ไปทำงานเนี่ยแน่นอนครับเจ้าของบริษัทก็คงไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าคงอยู่บ้านแต่คนที่ไปทำงานต้องไปติดต่อกับลูกค้ารายอื่นก็กลัวจะติดโรคขึ้นมานะครับ เพราะนั้นอันนี้ก็ก็กำลังเป็นข่าวออกมาแต่ยังไม่ทราบว่าจะทำยังไงกันนะครับ ก็ต้องดูดูระยะต่อไปนะฮะพูดถึงเมืองไทยเราก็ควรจะมีตอนนี้เพราะพี่น้องนี่ลำบากโดยเฉพาะพ่อค้าขายของวันต่อวันลำบากมากครับ คือเรื่องเรื่องปากท้อง ซึ่งรัฐบาลไทยเราก็ควรจะเอาแบบรัฐบาลอเมริกัน ซึ่งนะเคยออกออกนโยบายออกมาให้พูดง่ายคือเอาเงินมาแจกคนนะครับพูดง่ายๆเพื่อให้เขามีกินนะฮะก็ต้องรีบทำตอนนี้เพราะว่ายิ่งอยู่บ้านกันนานแล้วก็ธุรกิจเนี่ยปิดกันเนี่ยมันคนจะเอาอะไรทานถูกไหมครับ ก็จะเกิดโกลาหลกันมากมายเพราะฉะนั้นรัฐบาลไทยก็ต้องออกมามีนโยบายมี stimulus package ให้เงินช่วยนะครับ โดยเฉพาะคนที่มีรายได้ต่ำอย่างอย่างเร่งด่วนเพราะว่าตอนนี้พี่น้องเดือดร้อนมากนะครับหรืออย่างน้อยก็มีแจกแจกอาหารแจกข้าวสารอะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ก็ฝากรัฐบาลด้วยแล้วกันนะครับ ก็คงมีข่าวแค่นี้นะครับ ยังไงก็ติดตามข่าวต่อไป ซึ่งก็ก็หวังว่าภายในไม่กี่อาทิตย์นี้ทางอเมริกาก็คงจะเรียกว่าทำให้จำนวนผู้เสียชีวิตและจำนวนที่ติดเชื้อเนี่ยค่อนค่อนข้างช้าลงนะครับ ก็หวังว่าอย่างนั้นเหมือนกันนะครับ นั้นวันนี้ก็ขอสวัสดีกับทั้งผู้ฟังทางบ้านทุกคนด้วยครับ สวัสดีครับ เราคุยกันใหม่ครับ